Everybody! Today we will show how to make sweet pork. Let's get on.
They are ingredients: pork, vegetable oil, garlic, fish sauce, palm sugar, pepper, soy sauce, oyster sauce.
ไปต้องเอาเสียงด้วย
อ่ะ
ไม่เป็น Marinate the pork with all ingredients.
พอเดี๋ยวหวานไป พอแล้วค่ะ
อือฮึใส่หมูไปเลย
จะเอาเสียงมาทำไม
เล่นอะไรมึงเนี่ย
หาพอดิไอ้เหี้ยกระเทียมหลุดเงียบ
ไม่ก็ไปตัดออกบ้างบางส่วน
อืมมันนานเกินไง
อืมไม่ต้องก็ได้มั้ง
ล้างนิดหน่อย
อ่ะอ่านต่อดิ
หมดแล้วหมดแล้ว รอเดี๋ยวว่ารอตั้งราคาไป
ใส่ใส่หมูแล้วพอชวบ
ทำเหมือนรอบข้างอะไรเลย
เค็มสัตว์เค็มสัสสัสเลย
ดูจากสีแล้วน่าจะเค็มแหละ
ป้าบอกขอโทษ
น่าจะเค็มแบบไม่น่าเหลือ
ผมขอดื้อหนึ่งวันได้ไหมที่ป้าอ่านแล้ว แต่ไม่รู้จะตอบหรือเปล่านะ
พอละมั้งเดี๋ยวคิดนาน
ใช้น้ำตาลปี๊บมันละลายนะ
ยังไม่ละลายเลยอยู่ข้างล่าง
ไม่หรอกก็ก็แค่เห็นเห็นว่าคนก็พอแล้วแล้วทีนี้ก็
Set pan or skillet over medium high heat. Set add oil and rotate pan on the sides.
ใส่อีกหน่อย
When the oil is hot, add the pork. ใส่เลย
โอ้ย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 
Stir fry uh,
โอ้หมด
โอ้ยโอ้ย
about three minutes.
คนหน่อย
โอ้ย
ดูจับกล้อง
พ่อครัวอย่าเท้าสะเอว
มันเคยชินนี่หว่าอืมเป็นเด็กตายอ่ะ
ใครอยู่ใกล้ตู้เย็นเมื่อกี้เอาผักมาแล้วลืม
ครับผม ผ่าน
ข้างล่างขวามือขวามือตรงขวา
อ๋อ
ล่างเลยในถุงนั่นแหละเอามาหมดเลย
ที่เรารออยู่
เมื่อกี้ลืมขอบคุณครับ
มาไม่นึกว่ามันว่าไม่มึงเข้าใจว่าที่บ้านกูอ่ะมันจะอยู่ในนี่ไงในกล่องไงกูก็เปิดเปิดเปิดในกล่องไงอยู่
ในกล่องมัน
อ๋อเออ
ด้านนึกว่าด้าน
กล่องกูเสีย
มันอยู่
ขวาไง
ไง
ข้างใต้
นึกว่าด้านเขาบอกด้านขวานึกว่าในกล่องด้านขวาไง
อยากมีส่วนร่วมในกล้อง
น่ารักน่ารัก
ทำไมต้องเป็นเรา
ตัดก่อน
ที่อ่อนแออย่างนี้
ตัดแล้วนะ
อืม
Serve in dish with stick rice. Thank you for watching. Bye bye.